ผมได้ระดมสิ่งของจากพี่น้องประชาชน ในเทศบาลเมืองบางกะดี แล้วก็ เทศบาล ตำบลบางขะแยง เทศบาล เชียงรากใหญ่นะครับ แล้วก็สถานประกอบการในพื้นที่ เขตเทศบาลเมืองบางกะดี นะครับ ได้ระดมเรื่องของ สิ่งของ ที่จำเป็นที่ต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ตรงนี้เนี่ยครับ แล้วก็พร้อมที่จะดำเนินการส่งไปช่วยพี่น้อง ประชาชนชาวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งผมเองนั้นนะครับก็จะได้นำรถบรรทุกสิบล้อน่าจะเป็นรถบรรทุกสิบล้อสองคัน นะครับแต่ว่าคาดว่าจะพยายามบรรทุกให้หมด นะครับว่าจะไปส่งด้วยตัวเอง นะครับในเช้าวันที่หนึ่งจะไปถึงที่อำเภอกันทรลักษ์เราจะไปนำส่งด้วยตัวเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองบางกะดีแล้วก็ ท้องถิ่นใกล้เคียงที่ได้ระดมกันมาช่วยในครั้งนี้เพื่อพี่น้องชาว อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษหรือพี่น้องชายแดนไทยของเราที่ได้รับ ประสบปัญหาในเรื่องของการ สถานการณ์ไม่ปกติตรงนี้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราอยู่ ในแดนหลัง เราก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจ นะครับที่จะช่วยให้พี่น้อง ที่อยู่ชายแดนนะครับได้รับสิ่งของพวกนี้ครับ